เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดี พื้นที่กว้างๆผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศดี ร่มรื่นเงียบสงบเหมาะกับการอยู่อาศัยครับ มีบ้านเลขที่พร้อมน้ำไฟพร้อม พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตัวบ้านสวยนะครับ สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย บรรยากาศก็ร่มรื่น แต่ทำเลดีนะครับ อยู่ในเมืองใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้ห้างร้านต่างๆครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ไปที่ไหนก็อำนวยความสะดวกกันสุดๆครับอยู่ในเมืองตลาดร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆใกล้ศูนย์ราชการ มีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ มีบ้านหลายหลังในพื้นที่ เป็นสไตล์รีสอร์ทครับ อยู่อาศัยครอบครัวใหญ่อยู่ได้สบายเลย มีบ้านหลายหลัง มีเรือนรับรอง มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ครับ ดินดีน้ำดี ภายในมีต้นไม้หลากหลายชนิดครับ อย่างเช่น ขนุน มะยงชิด มะม่วง ละมุด กระท้อน กล้วย ทุเรียนด้วยครับ พืชผักสวนครัวเยอะ ไม้ดอกไม้ประดับอีกเพียบ บ้านสวยๆพร้อมอยู่ครับ เข้าจากถนนลาดยางเข้าซอยไปแค่ประมาณถึง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับ ถึงที่เลย ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ เป็นถนนคอนกรีต ติดคลองส่งน้ำด้วยครับ สามารถดึงน้ำมาทำการเกษตรรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่กันได้ บรรยากาศสุดชิลครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียนสถานที่ราชการ ใกล้ห้างร้านร้านสะดวกซื้อ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียง ราคารวมทั้งหมดเพียง สามล้านเก้าแสนบาทครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ครับ แต่ละห้องสะอาดมากเหมือนใหม่ครับ ไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยทีเดียว สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ